วัดมหรรณพารามวรวิหาร
ไปไกลเลย
กทม.
ของวัดมหรรณพารามในปีนี้ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐิน ให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ตามที่ขอพระราชทานเพื่อน้อมนำมาถวาย แด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสวัดมหรรณพารามวรวิหารแห่งนี้ เราท่านทั้งหลายจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ดี จะเป็นญาติโยมสาธุชนที่เป็นคณะศิษย์ของวัดมหรรณพารามก็ดี วันนี้เราท่านทั้งหลาย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและหมายให้รู้ว่าเราจะมีบุญใหญ่ บุญใหญ่ที่กล่าวเช่นนี้คือบุญ กฐินพระราชทานประจำปี 2564 ในการทอดถวาย ตามพระอารามหลวงต่างๆนั้น เราจะสังเกตได้ว่า ในส่วนของกฐินมีหลากหลายประเภท หลากหลายประการ บางคนบางท่านได้ยินเป็นกฐินหลวงบ้าง บางคนบางท่านได้ยินเป็นกฐินพระราชทานบ้าง บางคนบางท่านได้ยินเป็นกฐินโจรบ้าง ดังนี้เป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ คณะศรัทธาสาธุชนจะได้ร่วมกัน ทอดถวายประจำพระอารามหลวงก็ดี วัดราชก็ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราท่านทั้งหลายย่อมมีศรัทธาแนะนำกัน เพื่อก่อให้เกิดงานที่สำคัญ อย่างที่เราท่านทั้งหลายจะได้บำเพ็ญในเบื้องหน้าต่อแต่นี้ไปให้สำเร็จ ในนามคณะสงฆ์โดยมีพระเดชพระคุณพระเทพสุตตเมธี เจ้าวาดวัดมหรรณพารามวรวิหารเป็นต้นเป็นประธาน ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน ที่ ได้เป็นผู้มีส่วนในการที่จะจัดการบำเพ็ญในส่วนของบุญในวันนี้ ให้สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบทุกประการ เรียกว่าบุญกฐินประจำปีของเรา ทุกท่านทุกคนทราบข่าวว่ามีวันไหน เมื่อไรอย่างไรทุกท่านทุกคนก็ตั้งใจที่จะร่วมด้วยช่วยกัน ขออนุโมทนาทุกภาคส่วน ที่คิดว่า วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง กุฏิโบสถ์ใหญ่โตระโหฐาน มีเสาทานหลายต้นจึงทนไหว เป็นพระเณรผู้ทรงศีลถิ่นอำไพ จะอยู่ได้ก็เพราะแรงศรัทธาสาธุชน วันนี้ เชื่อได้ว่าพลังแห่งศรัทธาพลังแห่งบุญ โดยแกนนำ บุญที่จะได้นำบุญให้ทุกท่านได้เห็นเป็นประจักษ์ คือสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.นำโดยดร.วินโรจน์ ทรัพย์สมสุข เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ได้น้อมนำผ้าพระกฐินมาถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสวัดมหรรณพารามแห่งนี้ ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน ทั้งนี้เราท่านทั้งหลายยัง ได้เป็นผู้มีส่วน ด้วยการนำทุนทรัพย์ต่างๆมาร่วมสมทบในการที่จะต่อยอด พลังแห่งบุญ เพื่อนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์ พระอารามหลวงวัดมหรรณพารามแห่งนี้
อนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมทุกท่านได้รับทราบในส่วนของญาติโยมที่ร่วมบุญกฐินในนามของกลุ่มระเบียงบุญที่พวกเราได้
ให้บริบูรณ์สมบูรณ์แบบอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเป็นประจักษ์
ร่วมบุญกันไม่ว่าจะเป็นเงินโอนก็ดีแล้วก็เงินที่เงินสดก็ตามที่ได้รวบรวมไว้ที่อาตมาก็ได้ยอดที่เราจะได้ร่วมทอดถวาย สมทบกับกฐินพระราชทานของวัดมหานภารามเป็นยอดจำนวนเงิน 45,111 บาท
สาธุสาธุ
เจริญสุขกราบทุกท่านที่มาร่วมงานบุญใหญ่วันนี้ ออกพรรษาทุกวัดกฐินมีเป็นประเพณี มานมนาน นี่คือวัดของพวกเราทุกคน เพียงปีละหนเชิญทุกชนชั้นทอดที่